โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับลิซ่าสล็อต X สอง นะทุกคน อย่างแรกนะคะทุกคนก่อนจะมาดูเกมนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ ไปกดติดตามนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดเกมใหม่ๆที่ลิลงนะคะ อัปเดตทันใหม่ก่อนใครนะทุกคน อ่าวันนี้ลิก็มาอยู่ในเกม Treasures of aztec นะคะ หรือว่าสาวถ้ำสาวใจของเรานั่นเองนะทุกคนวันนี้ลิมาเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้าเจ้าเก่าเจ้าประจำนะทุกคนนะ อ่าวันนี้ลิพกทุนมา พันหกร้อย นะทุกคนก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนวันนี้มาปั้นสาวถ้ำกันทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ อ่ะวันนี้ดูซิ Megagame หกห้าทุกคนจะจ่ายเราเท่าไหร่ทุกคนอ่ะรี bet เล็กเก้าสิบบาททุกคนอ่ะ เรียกหน่อยทุกคน สาวทำสาวใจของเรานะ อุ้ย scatter ถ้าเข้านี่คือแบบสวยเลยนะ โอ้ my god อืมถ้าเกิดจะเข้าไปมันก็เร็วไปนะทุกคนนะ <laughs> ฟรีเกมของเรา นึกว่าจะจวดจาด เอ้ยหน้าเขียว สวยงามเคมาไหมลูกช่องแรก ไม่มา ไม่เป็นไร นะวัดใจเลยทุกคน bet เก้าสิบวัดใจไปเลยน้อง อ่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะทุกคนนะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามลิด้วยแล้วกันนะคะทุกคนเค โอ้โหหน้าทองเว้น เขาเรียกว่าอะไรหน้าทองนะทุกคนมาไม่รู้เวลาเวลาเลยนะ ขั้นวายเฉย เออหือ สวยงาม อ่ามาอุ้ย แจมแจมไป หวานหวานทุกคน มาค่ะแม่เข้าฟรีเกม bet เก้าสิบถือว่า สวยเลยนะแม่ อ่ะแตกไม่แตกก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อือหือสิบเข้า โอ้อยู่แค่เพียงเอื้อมมือทุกคน ห่างแค่แป๊บนิดเดียวเองอะ นิดเดียวจริงๆอะ อือหือสวยงาม แหล่นมากแหลมมาก แหล่น โอ้ย สเลดติดคอมันจะทำให้พูดไม่รู้เรื่องไงทุกคน อุ้ยยกแผง ตามด้วยเค สวยจัดประหลัดบอก เฮ้ยสาวถ้ำ มันเป็นอย่างเงี้ยจะให้หนีห่างจากสาวถ้ำได้ยังไงอะทุกคน คือบึ้มบั้มมากอะทุกคน โอ้โหสุดยอดไปเลยแม่วันนี้สาวถ้ำ อย่างสวย จบนะคะทุกคน ช่วงนี้ลิจะเล่นแบบ ไม่ไปต่อนะทุกคน เพราะว่ามันมาไกลมากทุกคน จากพันหกมาหมื่นสี่ทุกคนนะ ถือว่าได้กำไรแบบ เท่าตัวเลยอะทุกคน สาวถ้ำช่วงนี้คือมาแรงแซงทางโค้งมาก อ่ะ ใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ลีด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ก็ส่วนใครจะเล่นค่ายเดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนะ วันนี้ลีเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะเพื่อนๆก็ ก็ใครนะคะ อยากเล่นให้เดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนนะ ส่วนใครนะ อยากจะขอเกมอะไรใหม่ๆ ก็คอมเมนต์บอกลิได้นะทุกคนนะ แต่ว่าช่วงนี้ลิก็จะเล่นแต่สาวถ้ำกับแมวนะทุกคน เป็นเกมที่ มัน มันคูณโหด มันแตกโหดอะทุกคน อ่ะ ต้อง ต้องเล่นอยู่อย่างนี้ก่อนทุกคน เพราะว่า ลิจะแบบเล่นทุนน้อย แต่ว่า สาวถ้ำก็คือแนะนำเลยสำหรับคนทุนน้อยนะทุกคนนะ ต้องลองนะทุกคน ลอง เออ ลองอะไรก่อน โอเคทุกคน เจอกันเกมหน้าทุกคน วันนี้ลิต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะทุกคน แล้วก็ นั่นแหละ อืม บ๊ายบาย เจอกันทุกคน See you ค่ะ